ว่าด้วยปัญญาคำว่าปัญญาในคำว่าปัญญาสติอธิบายว่าความรู้ทั่ว กิริยาที่รู้ชัด ความวิจัยความเลือกเฟ้นความสอดส่องธรรม ความกำหนดหมาย ความเข้าไปกำหนด ความเข้าไปกำหนดเฉพาะ ภาวะที่รู้ภาวะที่ฉลาด ภาวะที่รู้ละเอียด ความรู้อย่างแจ่มแจ้ง ความคิดค้น ความใคร่ครวญ ปัญญาดุจแผ่นดิน ปัญญาเครื่องทำลายกิเลส ปัญญาเครื่องนำทาง ปัญญาเครื่องเห็นแจ้ง ความรู้ดี ปัญญาดุจปตัก ปัญญาปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ ปัญญาดุจสัตรา ปัญญาดุจปราสาท ความสว่างคือปัญญา แสงสว่างคือปัญญา ปัญญาดุจดวงประทีป ปัญญาดุจดวงแก้ว ความไม่หลงงมงาย ความเลือกเฟ้นธรรม สัมมาทิฏฐิ คำว่าสติได้แก่ สติคือความระลึกถึง สัมมาสติ รวมความว่าปัญญาสติ ท่านอชิตะทูลถาม ดังนี้ คำว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ นามและรูปอธิบายว่า คำว่านามได้แก่ ขันธ์ที่มิใช่รูปสี่อย่าง คำว่ารูปได้แก่ มหาภูตรูปสี่ และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปทั้งสี่ คำว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์เป็นคำกล่าวด้วยความรัก เป็นคำกล่าวโดยความเคารพ คำว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ เป็นคำที่กล่าวมีความเคารพและความยำเกรง รวมความว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์นามและรูป คำว่าเนื้อความนั้นแก่ข้าพระองค์ในคำว่าข้าพระองค์ได้ทูลถามแล้ว ขอพระองค์โปรดตรัสบอกเนื้อความนั้นแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ได้แก่ เนื้อความที่ข้าพระองค์ทูลถาม คือเนื้อความที่ข้าพระองค์ทูลขอ เนื้อความที่ข้าพระองค์ทูลอัญเชิญ เนื้อความที่ข้าพระองค์ทูลให้ประกาศ คำว่าได้ทูลถามแล้วได้แก่ได้ทูลถามแล้วคือ ทูลขอแล้ว ทูลอัญเชิญทูลให้ประกาศแล้ว คำว่าขอพระองค์โปรดตรัสบอกได้แก่ ขอพระองค์โปรดตรัสคือโปรดบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่ายประกาศรวมความว่าข้าพระองค์ได้ทูลถามแล้ว ขอพระองค์โปรดตรัสบอกเนื้อความนั้นแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด คำว่านี้ดับที่ไหนได้แก่นามและรูป นี้ดับคือเข้าไปสงบถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ระงับไปณที่ไหน รวมความว่านี้ดับที่ไหนด้วยเหตุนั้นพราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ท่านอชิตะทูลถามดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ปัญญาสติ นามและรูปนี้ดับที่ไหน ข้าพระองค์ได้ทูลถามแล้ว ขอพระองค์โปรดตรัสบอกเนื้อความนั้นแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด หก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อชิตะเธอได้ถามปัญหานั้นใด เราจะกล่าวแก้ปัญหานั้นแก่เธอ นามและรูปนั้น ดับไม่มีส่วนเหลือในที่ใด นามและรูปนั้นดับไปในที่นั้นเพราะวิญญาณดับ คำว่านั้นใดในคำว่าเธอได้ถามปัญหานั้นใด ได้แก่ปัญญาสติ นามและรูปคำว่าเธอได้ถามได้แก่เธอได้ถามแล้ว คือได้ขออัญเชิญขอให้ประกาศแล้ว รวมความว่าเธอได้ถามปัญหานั้นใด คำว่าอชิตะในคำว่าอชิตะ เราจะกล่าวแก้ปัญหานั้นแก่เธอ เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพราหมณ์นั้นโดยชื่อ คำว่านั้นได้แก่ ปัญญาสติ นามและรูป คำว่าเราจะกล่าวแก้ ได้แก่เราจะกล่าวคือจะบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่าย ประกาศปัญหานั้น รวมความว่าอชิตะเราจะกล่าวแก้ปัญหานั้นแก่เธอ คำว่านามในคำว่านามและรูปนั้นดับไม่มีส่วนเหลือในที่ใด ได้แก่ขันธ์มิใช่รูปสี่ คำว่ารูปได้แก่มหาภูตรูปสี่ และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปทั้งสี่ คำว่าไม่มีส่วนเหลือได้แก่ทุกสิ่งโดยอาการทั้งหมด ทุกอย่างไม่มีเหลือไม่มีส่วนเหลือโดยประการทั้งปวง คำว่าไม่มีส่วนเหลือนี้เป็นคำกล่าวรวมๆไว้ทั้งหมด คำว่าดับได้แก่ดับคือเข้าไปสงบ ถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ระงับไป รวมความว่านามและรูปนั้นดับไม่มีส่วนเหลือในที่ใด คำว่านามและรูปนั้นดับไปในที่นั้นเพราะวิญญาณดับ อธิบายว่า ธรรมคือนามและรูป ที่พึงเกิดในสงสารมีเบื้องต้นและเบื้องปลายรู้ไม่ได้ เว้นภพเจ็ดย่อมดับ คือเข้าไปสงบถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ระงับไปในที่นั้นเพราะวิญญาณอันประกอบด้วยอภิสังขารธรรมดับไป ด้วยโสดาปัตติมัคคญาณ ธรรมคือนามและรูปที่พึงเกิดในภพห้าเว้นภพสองย่อมดับ คือเข้าไปสงบ ถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ระงับไปในที่นั้นเพราะวิญญาณอันประกอบด้วยอภิสังขารธรรม ดับไปด้วยสกทาคามิมัคคญาณ ธรรมคือนามและรูปที่พึงเกิดในรูปธาตุ หรืออรูปธาตุเว้นภพหนึ่งย่อมดับ คือเข้าไปสงบถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ระงับไปในที่นั้นเพราะวิญญาณอันประกอบด้วยอภิสังขารธรรมดับไป ด้วยอนาคามิมัคคญาณ ธรรมคือนามและรูปที่พึงเกิดย่อมดับคือเข้าไปสงบถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ระงับไปในที่นั้นเพราะวิญญาณอันประกอบด้วยอภิสังขารธรรมดับไป ด้วยอรหัตตมัคคญาณ ปัญญาสติ นามและรูปย่อมดับ คือเข้าไปสงบถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ระงับไปในที่นั้น เพราะจริมวิญญาณ ของพระอรหันต์ผู้ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเศษปรินิพพานธาตุดับไป รวมความว่า นามและรูปนั้นดับไปในที่นั้นเพราะวิญญาณดับ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่า อาชิตะเธอได้ถามปัญหานั้นใด เราจะกล่าวแก้ปัญหานั้นแก่เธอ นามและรูปนั้นดับไม่มีส่วนเหลือในที่ใด นามและรูปนั้นดับไปในที่นั้นเพราะวิญญาณดับ เจ็ด ท่านอชิตะทูลถามดังนี้ พระอรหันตขีณาสพเหล่าใดผู้มีสังขาตธรรม และพระเสขะเหล่าใดที่มีอยู่เป็นอันมากในที่นี้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ข้าพระองค์ทูลถามแล้ว ขอพระองค์ผู้มีปัญญาโปรดตรัสบอกการดำเนินชีวิต ของพระอรหันตขีณาสพ และพระเสขะเหล่านั้นเถิด คำว่าพระอรหันตขีณาสพเหล่าใดผู้มีสังขาตธรรม อธิบายว่า พระอรหันตขีณาสพตรัสเรียกว่า ท่านเป็นผู้มีสังขาตธรรม เพราะเหตุไร พระอรหันตขีณาสพ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเรียกว่าผู้มีสังขาตธรรม พระอรหันตขีณาสพเหล่านั้น ผู้มีสังขาตธรรม คือเป็นผู้รู้ธรรม ผู้เทียบเคียงธรรม ผู้พิจารณาธรรมผู้รู้แจ้งธรรม ผู้เห็นแจ้งธรรมได้แก่ ผู้มีสังขาตธรรมคือผู้รู้ธรรมผู้เทียบเคียงธรรมผู้พิจารณาธรรมผู้รู้แจ้งธรรม ผู้เห็นแจ้งธรรมว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ผู้มีสังขาตธรรมว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ผู้มีสังขาตธรรมว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ผู้มีสังขาตธรรมว่าเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี ผู้มีสังขาตธรรม ผู้รู้ธรรม ผู้เทียบเคียงธรรม ผู้พิจารณาธรรม ผู้รู้แจ้งธรรม ผู้เห็นแจ้งธรรม ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา อีกในหนึ่ง พระอรหันตขีณาสพเหล่านั้นรู้ขันธ์ ธาตุ อายตนะ คติ อุปบัติ การถือกำเนิด ปฏิสนธิ ภพ สงสาร วัฏฏะแล้ว อีกในหนึ่ง ท่านเหล่านั้นดำรงอยู่ในที่สุดแห่งขันธ์ ในที่สุดแห่งธาตุ ในที่สุดแห่งอายตนะ ในที่สุดแห่งคติ ในที่สุดแห่งอุปบัติ ในที่สุดแห่งปฏิสนธิ ในที่สุดแห่งภพ ในที่สุดแห่งสงสาร ในที่สุดแห่งวัฏฏะ ดำรงอยู่ในภพสุดท้าย อัตภาพสุดท้าย เป็นพระอรหันต์ผู้ทรงร่างกายสุดท้ายไว้ พระอรหันตขีณาสพเหล่านั้นมีภพนี้เป็นภพสุดท้าย มีการประชุมแห่งขันธ์เป็นครั้งสุดท้าย ไม่มีการเวียนเกิดเวียนตาย และภพใหม่ก็ไม่มีอีก เพราะเหตุนั้น พระอรหันตขีณาสพ พระผู้มีพระภาค จึงตรัสเรียกว่า ผู้มีสังขาตธรรม รวมความว่า พระอรหันตขีณาสพเหล่าใด ผู้มีสังขาตธรรม